สะเดิดอีหลีจ้าแซ่บสะเดิดคักจ้า ขั้นตอนแรกใส่บักพริกจ้า กระเทียมจ้า น้ำตาลปี๊บจ้า ผงนัวจ้า ตำตำให้แหลกเลยจ้า ตำตำเลยจ้า ตามด้วยบักเขียเคี่ยจ้า น้ำบักนาวจ้า น้ำปลาจ้า ปลาแดกจ้า ใส่สองทัพพีเลยจ้า ตามด้วยน้ำมะขามเปียกจ้า แล้วเราก็ยั่วๆให้เข้ากันเลยจ้า ตามด้วยกุ้งของเฮาเด้อจ้า แล้วเราก็ คนๆให้เข้ากันเลยเด้อจ้า ใส่หอมเปรย์นำเด้อจ้า คนๆไปเรื่อยๆเลยจ้า เสร็จแล้วเทใส่ถาดเลยจ้า สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า
คุณผู้ชมจ้าและมื้อนี้นี่น้องอุ๋มอิ๋มก็มีเมนูแซ่บเมนูเด็ดมากินอ่างกินยั่วพี่ๆอีกแล้วจ้า
แม่แล้วจ้าแล้วเมนูที่เฮาสิมากินอ่างกินยั่วพี่ๆในมื้อนี้นั่นก็คือเมนู ตำกุ้งสะเดิดจ้า
โอ้ แม่นแล้วจ้าคุณผู้ชมเป็นหยังคือว่าตำกุ้งสะเดิดจ้า
ก็เพราะว่าเวลากินเวลาสดน้ำแม่จ้ามันแบบ แซ่บจนว่าสะเดิดเลยแม่จ้า
โอ้ตีจ้า
แม่แล้วจ้า
พี่ๆจ้าคันคุณผู้ชมท่านใดนี่ ที่กินข้าวบ่แซ่บก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งคลิปน้องอุ๋มอิ๋มด้วยจ้า
แม่แล้วจ้าหรือว่ากินข้าวบ่แซ่บดูๆก็อย่าลืมติดตามน้องอุ๋มอิ๋มในด้วยจ้า
แม่แล้วจ้าก
ะสันน้องอุ๋มอิ๋มขอกินเลยด้วยจ้าน้องอิ๋มขอซิมก่อนด้วยจ้า ว่าสิสะเดิดบ่ด้วยจ้า
แม่นจ้า ป้า เป็นจังไดจ้า
สะเดิดอีหลีจ้าแซ่บสะเดิดคักจ้า
ก็สนุกอุ้มขอลองซิมด้วยจ้า พี่ๆคนใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ด้วยจ้า
แม่แล้วจ้า
หอมอีหลีจ้า
ว้าว นี่จ้ากุ้งจ้า
อืม แซ่บอีหลีจ้า
กุ้งของเฮาก็สิเป็นกุ้งสดด้วยจ้าแต่ว่าสุกแล้วด้วยจ้า
แม่นจ้า
อู้เนื้อแน่นจริงๆนะคะ เอื้อ
นี่จ้าคุณผู้ชม
ว้าว อืม
อืม สะเดิดอีหลีจ้ะ อืม อืม สวงจนสะเดิดเลยจ้ะคุณผู้ชม
เป็นได้จ้าอุ้ม
อันนี้ก็คือก้ามปูด้วยจ้ะ เอ้ย ก้ามกุ้งจ้ะ อืม แซ่บด้วยจ้ะ นี่จ้ะ สวงจนสะเดิดเลยจ้ะ อืม อืม นี่จ้ะคุณผู้ชมขนมเส้นได้จ้ะขนมเส้นหัวกุ้งนะจ้ะคุณผู้ชม
อีแม่ว่าอิ่มเถอะลูก
อืม
จ้าคำสุดท้ายแล้วจ้ะ
อีแม่อยากกินน้ำนะจ้ะ
คำสุดท้ายต้องจวดจ้าจวดจ้าดอ่างจ้า
คำสุดท้ายน้องอิมจะสดน้ำนะจ้ะ อีแม่กับอีพ่ออยากกินแล้วนะจ้ะคุณผู้ชม
อู้นี่จ้ะคุณผู้ชมก็อยากกินน้ำมันวะจ้า นี่จ้ะ
เฮ้ยบ่อยากกินได้จังไดเนาะจ้ะขนาดอีพ่อกับอีแม่นั่งอยู่ไกลๆนี่ก็อยากกินได้จ้ะพี่ๆบ่อยากกินบ่ได้แล้วล่ะจ้ะ
อืม
อืมแซ่บบ่จ้ะพี่อุ้มได้บอกว่าเมื่อกี้คำสุดท้ายจ้า
กินนี่จ้ะกุ้งตัวสุดสะสุดท้ายเลยจ้ะสุดท้ายจ้ะ
แซ่บเสด็จจนว่าเว่าบ่ท้องเลยนะจ้ะ
อื
อืม
ม
อืมอืม
แค่นด้วยจ้ะ
อืม เป็นยังต้องงงตลอดเลยจ้ะเพราะว่ามันแซ่บนะจ้า สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแนวกินที่แบบว่ากินแล้วมันแซ่บเสดิร์ดเลยนะจ้ะรับรองต้องกินเมนูนี้นะจ้ะเมนูตำกุ้งสะเดิดจ้ามันจังได้สะเดิดสมซื่อเลยจ้ะคุณผู้ชม
ตำกุ้งสะเดิดจ้า เมนจ้า
สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแน่ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่ด้วยจ้า มื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แม่ถามลูกอยากกินหยังอยากกินบักท่านหรือว่าบักโมบักเขียบบักนัดบักนาวบักคามบักพร้าวหรือว่าบักโกบักม่วงบักเฟี้ยงบักไฟบักเงาะลำไยหรือบักสมโอผลไม้ที่แม่กล่าวมาแม่บ่มีดอกลาแม่มีแต่บักฟ้า